ค่ะวันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะพี่
อืมพี่พี่พี่ผิวพี่ชุ่มชื้นขึ้นนะนะฮะคือจากวันนั้นถามเรื่องขาขาเอ่อช่วงขาพี่จะแห้งมาก
จ้ะ
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าไม่ทาครีมหรือไม่ไม่อะไรปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นขุยตลอด
อืม จ้ะค่ะ
นะคะแล้วก็แล้วก็นี้ มาฝังเข็มที่เนี่ยรู้สึกว่าผิวมันได้ตรงผิวพรรณที่มันชุ่มชื้นและลื่นขึ้น
อื
ไอ้ที่เคยบอกว่าผิวแห้งตรงเท้าตรงช่วงขาตรงแถวเนี้ยหน้าแข้งเนี่ยไม่ต้องมองเลยขุยตลอด
ม
แล้วต้องทาโลชั่นเยอะมากเลยแล้วก็บางทีต้องไปนวดหรือว่าอะไรพวกอย่างนี้นะตอนเนี้ย
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักคือ ผิวตัวผิวอะไรพวกนี้นี่ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืมผิวที่ดีขึ้นนี่บริเวณที่ขาอย่างเดียวป่ะพี่หรือว่า
แล้วก็ ทั้งตัวฮะแขนเขินนะทั้งหมดนี่คือทั้งตัวนี้คือจับแล้วลื่นขึ้นไม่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  ไม่งั้นทุกทีจับคือโดยปกติพี่เป็นคนที่ผิวดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะติดตรงที่ด้วยอายุเยอะขึ้นแล้วก็ผิวมันก็จะแห้งขึ้น
ค่ะ มันก็ดูเหมือนกลั้น
แล้วก็ ใช่แล้วมัน
หยาบหยาบนิดนึงค่ะ
จับไปนิดนึงก็เจอสะดุดแต่ตอนนี้คือจับไปตรงไหนมันก็โอเคมันก็จะลื่นขึ้น
อืม อ
ซึ่งซึ่ง
ื ม
เอ่อไม่ไม่ถ้าถามถึงว่าเอ๊ะทำไมคนสังเกตเราไหมคนอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะอย่างที่พี่พูดพื้นฐานพี่เป็นคนผิวดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคนทุกครั้งไปเจอเนี่ยจะทาโลชั่นเออดูดีนะแต่ตัวเราเองอ่ะพอล้างน้ำเสร็จหรือบางทีโลชั่นแทบจะไม่ให้ได้ใช้นะนี่พูดตรงๆขี้เกียจ
อืมหมายถึงว่าหลังหลังจากฝังเข็มไปแล้วใช่ไหม
คือใช้เฉพาะหน้า เออไม่ไม่ ไม่เคยใช้แบบ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช้เลยแล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่จะจะจะใช้กับหน้ามากกว่าแล้วตัวเตอเนี่ยโลชั่นมาสัมผัสตัวนี่น้อยมาก
แล้วตอนที่พี่มาจริงๆแล้วมาหาคุณหมอนี่ด้วยสาเหตุ
อืม
ด้วยสาเหตุคืออันนี้พูดจริงๆนะไหล
ของอะไร
ค่ะ
เพราะวันที่มาหานี่ตัดสินใจมาหาเนี่ยมาให้มาดีกว่าวะ
ไหล่ไหล่มีปัญหา
ไหล่ขาขวาข้างขวาเนี่ยติด
ข้างไหนพี่ จ้ะ
ขยับไม่ได้เหมือนคนเป็นพิการคือติดเสื้อในอะไรก็ขยับอะไรพวกอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเคยครั้งนึงไปเที่ยวเชียงใหม่กับลูกไปเชียงรายกับลูกแล้วก็ เหมือนกับก้อนหินโยนลงน้ำกันนะเด็กเขาก็โยนแล้วก็โยนบ้างแล้วก็เถยอย่างเงี้ยโยนปุ๊บ แปะ
อ
ลูกืถามแม่ม้าเป็นไรอ่ะ
ม
บอกเออไม่รู้ว่าฉันก็เหวี่ยงเออก้อนหินลงไปครั้งนั้นมันมันมันเหมือนกับไหลหลุดมาแล้ว ทันทีเลยหมดแรงแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งโอเคขึ้นมาแต่แต่ทุกวันนี้นี่บอกได้คำเดียวว่าโอเคไหลมันไม่เยอะแต่ถามว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าหายเหมือนเดิมไหมไม่ไม่นะฮะนี่ไม่
อืม ตอนนี้คือได้เหวี่ยงในประมาณไหนอะไรยังไงโชว์นิดนึง
ได้หมดคือโยนได้หมด
อ๋อโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงค่ะ
คืออะไรได้หมดแต่ว่ามันมันก็ไม่ใช่ว่าเออเหมือนเหมือนข้างนี้มันไม่ใช่แต่แต่บอกได้คำเดียวว่าโอเค
อืม
คือไม่เจ็บแล้วก็นอนหรือว่าเหวี่ยงหรือติดตะขออะไรนี้ยังได้อยู่
happy ไหมกับอาการตรงนี้พี่
โอเคโอเคตรงนี้พี่
ทำไปกี่ครั้งอะคะถึงได้ขนาดเนี้ยพี่
ที่มันดีขึ้น
ครั้งวันนี้เป็นครั้งที่สี่ในรอบ
อืม
เดือนทั้งย่างก็เดือนที่สี่ก็มาเดือนละครั้งจริงๆแบบไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานที่กรุงเทพนะฮะอยู่ต่างอยู่อยู่ทางพม่านี้โอกาสที่จะมาก็น้อยแล้วพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ถามว่าพี่ตัดสินใจมาบางทีเรากลับมาเราก็อยากจะเคลียร์นู่นเคลียร์นี่มีนู่นมีนี่เรื่องครอบครัวเยอะ ก็แล้วกลับมาทีก็วันสองวันอะไรก็วิ่งกลับไปอีกละก็ถือว่าพอใจกับผลลัพธ์ที่ที่ได้รับนะฮะแล้วก็เป็นผลพลอยได้
นอกจากเรื่องอาการไหล่ของพี่แล้วด้วยสุขภาพมันยังมีอะไรที่ดีขึ้นอีกไหมพี่
อืม
พี่พี่ว่าพี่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 เขาเรียกอะไรไม่ไม่เหนื่อยไม่ไม่เหนื่อยในแง่ว่าจบถึงสิ้นสิ้นตอนเย็นแล้วหมดสภาพ
จากเมื่อก่อนนี่มันไม่ไหวเหรอคะพี่
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนไหว เมื่อก่อนไหวแต่เพียงแต่ว่าเป็นคนเขาเรียกเป็นคนกระฉับกระเฉงอยู่แล้วแหละมัน hyper เพียงแต่ว่าพอทุกวันนี้พอถึงตอนเย็นปุ๊บเนี่ยมันมันยังมันยังไปต่อได้
อืม
มันก็ยังได้ได้ได้หรือว่าทำนู่นทำนี่ต่อได้ไม่งั้นสมัยก่อนนี่คือตกตอนเย็นเลิกงานคือเหมือนเหมือนถอดแบตออก
หมดแรง
อย่าไปยุ่งกับฉันกลับบ้านดีกว่า
คือตามปกติคนเราถ้าถ้าทำงานตั้งแต่เช้าจดจดเย็นอย่างเงี้ยตอนตอนกลางวันตอนบ่ายตอนเย็นมันก็ energy มันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อย
เออ อืม อืม ใช่แล้วไปเรื่อยๆฮะ แล้วพี่พี่เป็นคนตื่นเช้านะฮะตีสี่ครึ่งพี่ตื่น
ๆอืม
กว่าจะกลับถึงบ้านทีแต่ก่อนนี่สามทุ่มสองทุ่มกลับถึงบ้านนี่นะ
เกินสิบชั่วโมงไหมพี่ที่เราทำงาน
เกิน สิบสิบกว่าชั่วโมง
สิบกว่าชั่วโมงแล้วพอถึงตอนเย็นก่อนจะเข้านอนเนี่ยตอนเนี้ยหลังจากฝังเข็มไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยง่วงแต่เวลาถ้าถ้าเข้าไปนอนแล้วก็ ป๊อกหลับไปเลยทีเดียวแล้วก็ถึงเช้าไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ง่วงแล้วมีเหนื่อยมีเพลียมีอะไรไหมพี่ทำงานสิบกว่าชั่วโมง
ไม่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 ค่อยเท่าไหร่ไม่ไม่
ตรงนี้ปะที่ที่บอกว่ามันมันรู้สึกได้
อันนี้คือพี่รู้สึกตัวพี่เองนะฮะเพราะว่า กิจวัตรประจำวันพี่คือพี่ตื่นตีตีสี่ตีสี่ครึ่งแล้วพี่ก็ไปทำงานวิ่งวิ่งวิ่งจนถึงสักหกโมงกลับมา
อืม
ทุกวันที่พี่กลับบ้านเนี่ยสักทุ่มหนึ่งหรือว่าเตรียมอาบน้ำหรือว่าทานข้าวอะไรนิดหน่อยเนี่ย พี่จะเหนื่อยมากแล้วพี่ไปนอนแล้วพี่ดูทีวีไม่จบสามไม่ถึงสามทุ่มพี่ก็สลบแล้ว
ความที่มันล้าและหมดแรงใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็สามทุ่มก็จะจบแล้วเดี๋ยวเที่ยงคืนตีหนึ่งจะตื่นแล้ว อย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้นี่คือพอแล้วก็เราก็กลับมาแล้วก็ดูหนังทำนู่นทำนี่นอนดูทีวีดูอะไรสี่ทุ่ม
ไปต่อได้
สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มก็หลับหลับทีเดียวตื่นไปเลยทีก็ตีสามตีสี่ซึ่งซึ่งซึ่งตีสี่พี่ก็ยังถือว่าโอเคไม่สะดุดตื่นหรือว่าไม่อะไรอย่างนี้นะ
แล้วตื่นมามันสดชื่นไหมพี่หรือว่ามันรู้สึกเมื่อยล้าอยู่
ไม่ไม่เมื่อยตื่นแล้วก็โอเคตื่นก็ตื่นนอนก็นอนก็นอนแล้วก็สบายสบายสบายตัวขึ้นนะครับไม่ไม่นั่น
แล้วภาวะในเรื่องของการเป็นเบาหวานของพี่อะค่ะที่เป็นมาสิบกว่าปีได้ใช่ไหมพี่
สิบสิบประมาณสิบกว่าปีได้ คือก็ก็ถามว่าว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆล่าสุดไปตรวจร่างกายนี่ก็ คือผลที่หมอเขาออกมาเขาก็ happy นะเขาบอกว่าเออข้างในทุกอย่างไม่ว่าค่าตับค่า
ค่ะ
แอล ดี แอล ถึงแม้จะมีไขมันพอกตับนิดนึงเถอะแต่ว่าไม่ขึ้นถ้าค่า แอล ดี แอล หรือตัว เอช ดี แอล บ้าบอคอแตกนี่คืออยู่ในเกณฑ์หมด
อื
นะคะอยู่ในเกณฑ์หมดแล้วก็น้ำตาลก็ลดไปเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณจาก
ม ค่ะ
ปีที่แล้วสักร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบกว่าแล้วก็
อืม
กุมภาที่มาทำครั้งแรกนี่ก็ร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
แล้วก็ลดมาเหลือร้อยยี่สิบห้า
อืมก็มันเป็นการลดลงค่ะ
ค่ะมันก็เทรนเทรนมันดีขึ้นมันก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพี่ไม่ได้คุมอาหาร
เพราะโดยปกติปกติแล้วน้ำตาลมันน่าจะขึ้นตามอายุเรา
ขึ้น คือมันขึ้นแต่ด้วยด้วยด้วยความที่มียายายาทานยากดด้วยแต่ว่าตรงนี้คือแล้วแล้วแล้วที่สำคัญคือทานยากดมันก็คุมเราอยู่แหละแต่ร่างกายเราก็จะเพลียแต่ว่าบังเอิญเราอย่างที่บอกว่าเราเราโอเค
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เดิน ไปไหนอะล่าสุดไป ไปไปญี่ปุ่นห้าวัน
อืม
เดินทั้งวันถ้าขาไม่เมื่อยนะ ก็ขาไม่เมื่อยคือคนมันเดิน
ก็ยังไม่หยุดเดิน
คือมีแรงใช่ไหมคะ
ต่อให้คนไม่เป็นอะไรวัยรุ่นเดินก็ปวดเหมือนกันนะนะ
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แต่ตัวพี่ด้วยตัวพี่พี่ไม่เหนื่อยงั้นทุกทีถ้าพี่ไปต่างประเทศเนี่ยพี่ไปเดินแป๊บๆพี่ กลับโรงแรมนอนก่อน
คือมันเหนื่อยข้างในใช่ไหมพี่
เดี๋ยวกลับมาทีใช่แต่ตอนนี้คือเดินกับลูกก็เดินได้ทั้งวันถึงดึก
อืม
แล้วก็เออเมื่อคืนเมื่อวานไปก็กลับกว่าจะได้ขึ้นเครื่องก็เที่ยงคืนกว่ากลับถึงที่นี่ก็ กี่โมงตีสี่กว่าแล้วนอนสองชั่วโมงนี่ตื่นก็มามาใหม่มาหาหมอนี่นะ
ค่ะก็คืออันนี้สภาพของคนนอนประมาณสองชั่วโมง
คือ สภาพเออ ไม่ได้นอนสภาพคนนอนสองชั่วโมง
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่มีมีเพลียมีล้ามีง่วงเหงาหาวนอนอะไรไหม
อืมไม่ไม่ฮะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยแต่ตอนที่หลับก็หลับไปแต่มาสองชั่วโมงนี่คือหลับ
หลับลึกเลย
หลับสนิทค่ะ
ลึกเลยนะแล้วสะดุ้งตื่นเอออาจจะเงื้ออาบน้ำเสร็จก็ก็มานี่ก็โอเค ก็ก็ก็โอเคอยู่
แสดงว่าผลอันเนี้ยมันมันคือได้มาจากฝังเข็ม
น่าจะนะคือคือก็ก็ไม่รู้ด้วยด้วยจากอะไรแต่ว่าคือผลผลจากที่ที่มาฝังเข็มที่นี่คือรู้สึกว่าตัวเองตัวเองดีสดชื่นขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
คือหลายๆอย่างก็ก็ก็ ก็คิดว่าแรกๆก็คิดว่าเอออุปทานป่ะแต่ว่าทำทำมาก็สามสองนี่ทำครั้งที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะฮะทำมาสามครั้งตัวเองเห็นเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็พอใจ
มันมันดีขึ้นต่อเนื่องไหมพี่หลังจากที่พี่มาฝังเข็มครั้งที่แล้วกับวันเนี้ย ที่กำลังจะฝังอีกครั้งหนึ่ง
พี่ว่าสม่ำมันก็โอเคนะมันก็อยู่ในเกณฑ์แบบปกติ
ค่ะ
มันก็ก็ก็ถือว่าสดไม่ไม่ได้มีอาการ อ่อนเพลียหรือไม่ได้มีอาการอะไรที่ว่าเออไม่ไม่ฝังเดือนนึงแล้วมันจะเหี่ยวกลับไปไม่
รู้สึกว่า energy
มันยังคงเท่าเดิม
มันไปต่อ
มันมีอยู่ตลอดเวลา
มันไปได้เรื่อยๆคือมันก็ถึงแม้มันไม่ drop อย่างนี้ดีกว่ามัน maintain แล้วมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างพี่พอสุขภาพเราพอร่างกายเรามันกลับมาอย่างเงี้ย
พี่พี่ก็โอเคนะพี่ happy นะ
มีความสุขนะ
เพราะว่าพี่ก็มีความสุขเพราะว่าอันอันที่หนึ่งคือปัจจัยแรกที่มันทำให้พี่คิดว่าพี่พี่พี่มาถูกทางตรงที่ไหล่พี่หาย
ค่ะ
เบาหวานพี่รักษาคือรักษาสมดุลมันได้แล้วก็มีเทรนด์ที่จะลดไปเรื่อยๆพี่ก็คาดหวังว่ามันจะลดลงนะไม่ลดไม่ลดก็ไม่เป็นไรอย่าขึ้น
มันมีกำลังใจมากขึ้นเนาะพี่เนาะอ่า
ใช่ ถ้าตราบใดที่มันยัง maintain ได้ที่ร้อยยี่สิบห้าหรือต่ำกว่าตรงนี้ไม่ขึ้นไปถึงร้อยสามสิบหรืออะไรพี่ว่าพี่ก็โอเคนะเพราะว่า
อ่า
พี่พี่ประหวานนี่เคยสองร้อยกว่าแล้วลดมาร้อยเจ็ดสิบร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยร้อยสี่สิบร้อยเจ็ดสิบอันนี้มันมันมันก็โอเคอยู่
นี่มันลงมาละ
อาการชาพี่ที่ที่บอกว่าเคยมีอะค่ะ
เคยเคยมีตอนเช้า
บริเวณตรงไหนบ้างพี่
มืออยู่แต่งหน้าแต่งหน้าอยู่อยู่อยู่มันชาแป๊บ
ค่ะ
อืม
อันนี้หายไปตั้งนานนะแต่มีมีรู้สึกเมื่อวานวันซืนมาเจอครั้งหนึ่งอาจจะไม่รู้ที่นู่นอากาศเย็นๆหนาวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรหรือเปล่า
ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ก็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 เลยทำให้แบบมันชาแต่ว่าแป๊บเดียวก็หาย
อืม
แป๊บเดียวก็หาย
ตรงนี้ก็คือที่มันดีขึ้นด้วยนะคะพอร่างกายสุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะด้วยกับความกระฉับกระเฉงที่มันกลับมานะคะแล้วคอร์สที่คุณหมอบอกว่ามันมันเหมือนย้อนวัยคนไข้
ค่ะมันก็ดีขึ้น อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยพี่เห็นด้วยไหม
อืมพี่โอเคนะคือคือคือส่วนส่วนอื่นคือคือเอาเป็นว่าพี่วัดตัวพี่เป็นหลักนะ
ค่ะ
พี่พี่คนทักพี่เพราะคือบางทีคนจะมาทักว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนแปลง หรือว่าอะไรอันนี้พี่พูดตรงๆคนจะทักพี่ลำบากเพราะตัวพี่เป็นคนอยู่ไม่สุขอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยตัว character พี่เป็นคนที่ active ตลอด คือถ้าเอาเออถ้าเอางานเข้ามาโยนพวกอีนี่อยู่ได้ทั้งวันเลยฉะนั้นถ้าคนถามจะมาวัดพี่จากสิ่งตรงนั้นนะอาจจะวัดลำบาก
hyper ค่ะ
แต่ถามเออพี่หน้าวันนี้ดู bright ขึ้นนิดนึงก็ก็จะดูลำบากแต่ตัวพี่พี่รู้สึก
รู้สึกว่าไงบ้างพี่เกี่ยวกับหน้า
เพราะอย่างเช่นคอเออหน้าเนี่ย ส่วนก็คือคอ
ค่ะ
ไม่คล้อย
ก็คือเหนียงปะเหนียงปะพี่
ไม่งั้นทุกทีนั่งปุ๊บเนี่ยอืม
อ่าใช่
ที่เขาบอกเป็นเหนียง
พอนั่งปุ๊บเนี่ยมาละ
มันกระชับขึ้นใช่ไหมพี่
เออนี่นี่โอเค
เออ
ทั้งที่ไม่ได้เอาความงามเลยนะเอาสุขภาพ
เออ ไม่เน้นเพราะรู้
ใช่
<laughs> เพราะรู้ว่าแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้นในตัวนี้เป็นหลักเพราะว่าพี่พี่เน้นเรื่องสุขภาพแล้วก็เอออย่างที่พูดว่าไหล่พี่เจ็บ
ค่ะ
แล้วพี่ขยับไม่ได้พี่พี่ก็เลยว่าถ้าถ้าถ้ามือขาพี่ทำงานไม่ได้พี่ตายแล้ว เพราะว่าคือคนเราต้องมือเท้าเนี่ยต้องต้องทำงานได้ก่อนอย่างอื่นค่อยมาว่ากันทีหลัง
อืม อืม
นะคะก็ก็ถือว่าดี
นอกจากนอกจากเหนียงแล้วเป็นยังไงบ้างพี่อย่างส่วนอื่นบนใบหน้า
ผิวผิวผิวมันลื่นขึ้นอ่ะ
ค่ะ
คือผิวแล้วก็ เออไม่ค่อยไม่ค่อยคอยไม่งั้นทุกทีถุงใต้ตานี่ก็โอเคเนอะมันก็มันก็มีถุงนิดนึงแต่ว่าพี่พี่รู้สึก
มันลดลง
พี่รู้สึกว่ามันมันโอเคคือ
อืม
คือคือไม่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 คล้อยแล้วไม่ไม่ไม่เครื่องไม่ไม่อะไรไม่ไม่ไม่โรย
อืม
เหมือนกับบางทีดูแล้วหน้ามันจะโรยโรยแล้วถุงตรงนี้มันจะเยอะ
ค่ะ
แล้วมันจะแบบเหมือนกับคนตาแบบช้ำๆแล้ว แล้วเหมือนกับเหนื่อยอ่ะ
ค่ะ
อืมอืม
คนทักพี่ไทยพี่ไม่น่าเออมีคนทักเออทำไมพี่หน้าพี่เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยอะไรวะมันอยู่ของฉันนี้
เออใช่ใช่
เขาจะทักพี่เหนื่อยเพราะฉันก็ไม่เห็นจะเหนื่อยเรื่องจะตรงไหนแต่ก็คือด้วยด้วยหน้าด้วยตาหรืออะไรแววตาที่ตื่นเช้าแล้วก็นอนไม่พอหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ทำให้ตาลอย
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้โอเค
ก็คือตรงนี้แหละที่มันก็สามารถช่วยได้
เออ
นะคะตาลอยๆเหนื่อยๆเพลียๆหรือถุงใต้ตาพวกเนี้ย
เออ เออ
นะคะที่เรารู้สึกสังเกตเองได้
เออใช่ใช่
แล้วความกระฉับกระเฉงหรือความอ่อนวัยบนใบหน้าที่มันกลับมาพี่รู้สึกเหมือนเราเด็กลงไหมคะ ถ้าเอาความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกว่าร่างกายหรือแรงมันมากลับมาอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่า ถามว่าตัวเราเด็กลงพี่พี่มองว่าพี่ active ขึ้นพี่ไม่เหนื่อยไอ้สิ่งที่พี่ไม่เหนื่อยก็ถ้าเทียบกับพี่ตอนนี้พี่ห้าหกเลยนะ
ค่ะ อืม เออปีนี้ห้าสิบหกค่ะ
คือนะ เออห้าสิบหกจะหกสิบนะน้องคือ
<laughs>
บางคนเขาก็เดินง้องแงงง้องแงงพี่ก็ยังวิ่งของพี่อย่างนี้อยู่ซึ่ง
อ่า
อืม
มีพลัง
ซึ่งซึ่งไม่ไม่ใช่เด็กอ่ะเราก็ยังถามว่าอุ้ยคุณอ่อนวัยไปถึงดูมันคงมันมันมันไม่ไม่สะท้อนแต่ถามบอกว่าคนที่เขามองว่าให้เราคุณดูเด็กพี่ว่าข้างในเรา
ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เรารู้สึกดีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เหนื่อยแล้วมันดีกว่าป่ะเพราะบางทีคนเขามองนอกลูกเรามัน
อืม
คือความแข็งแรงนะพี่นะความแข็งแรง
มันแต่งได้ใช่ มันต้องมาจากข้างในอ่ะคือด้วยส่วนตัวพี่พี่ว่าพี่เชื่อว่าไอเด็กไม่เด็กหรือแข็งแรงไม่แข็งแรงข้างในเราต้องรู้สึกก่อน
อืม อืม
แต่ถ้าเราข้างในเราข้างนอกเขามองอุ้ยนี่แข็งแรงข้างในโอ้โหพี่ก็พี่ก็ไม่ใช่อันนี้พี่ตอบเพราะพี่รู้สึกจากข้างในพี่ว่าโอเค
เราเด็กลงจริงๆค่ะ
พี่ พี่สบายใจขึ้นแล้วพี่ พี่ไม่เหนื่อยอันนี้กว่าพี่ไม่เหนื่อยแล้วพี่ก็ยังวิ่งดัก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 ของพี่ได้อยู่พี่พี่
อืม ค่ะ
happy ตรงตรงจุดนี้
ค่ะ
แล้วพี่ไม่สาไม่คิดว่าการที่เราจะมาวัดว่าเออข้างหน้าหน้าตาเราเหรอนี่ดูมันมันวัดกันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะเอาเป็นว่า
อืม เป็นความรู้สึก
ความรู้สึกข้างในหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เราพี่ว่าพี่โอเค
จากข้างใน
สุขภาพนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ที่มีความแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ค่ะข้างใน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นี่ประมาณกี่วันคะ
กุมภายี่สิบกุมภานะเออ่นะกี่วันก็ไม่รู้นับไม่
ใช
เป็นเดือน
ถูก
ประมาณ
<laughs> เป็นเดือนเพราะพี่มาได้ไม่บ่อย
สี่จะสี่ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนสามเดือนสี่เดือน
จะสามเดือน ก็คือ
ย่างก็เดือนที่สี่
ค่ะคือมาแต่ว่าก็ห่างเหมือนกัน
เดือนละครั้ง ถ้า average
แต่ถือว่าคุ้มไหมคะพี่กับกับร่างกายกับสิ่งที่เราได้รับ
คุ้ม คุ้มคุ้มค่ะ
ในการเดินทางมา
คุ้มค่ะคือจริงๆเอ่อพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเรื่อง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 ความงามเลยบางทีหาหมอแล้วก็ไปนวดหน้านวดขี้เกียจรำคาญอันนี้พูดจริงนวดหน้านวดอะไรพวกนี้บางทีลงคอร์สเสร็จแล้วขี้เกียจ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยคือทำแล้วพี่รู้สึก
อืม
ข้างในพี่พี่ถึงมาต่อเนื่องไม่งั้นไม่งั้นถ้าคนจะมาเรียกพี่สมัครคอร์สอะไรเนี่ยไปสองทิ้งโทรตามไม่ไปแล้วขี้เกียจเพราะว่ามานั่งเสียเวลานอนชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแบบนั่ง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 คือแล้วเสร็จกลับไปเออก็มันก็แค่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแต่คอร์สนี่เป็นคอร์สที่พี่มีความรู้สึกมันพี่มี
อืม
commitment ตัวพี่อะว่าพี่มาแล้วพี่ต้องนัดแล้วพี่ต้องมา
ค่ะ ต้องมาเพราะว่าร่างกายเรา
เออแล้วพอทำแล้วพี่รู้สึกดีขึ้น
มันได้ อืมตรงนี้ที่ทำให้อยากมาที่ทำให้กลับมาด้วย
เพราะว่า ถูกถูกไม่งั้นคือพี่บอกเลยว่าจริงๆเมื่อเช้าตื่นมาแต่ไม่มาดีกว่าว่ะคิดที่เออมาเลยไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้วมันเหนื่อยไงแรกตอนลงจากเครื่องตีสี่กว่าไม่ไหวไงเดี๋ยวเมื่อคืนนั่งคิดตายแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้วฉันจะมาไหวไหมเออตื่นมาเออมาก็มาเว้ยก็ก็
นะคะ อืม
มันมีกำลังใจให้มานะพี่นะเพราะอาการที่มันชัดเจน
แบบมา ใช่ คือเพราะว่าเพราะว่า result มันออกมาคือเราเรา
อ่าค่ะ
อย่างที่พี่บอกไงว่าพี่ไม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 ่เอาไม่เอาฉาบฉวยที่ว่านวดหน้าตรงนี้คือคือจบแต่ว่าพอมันมาแล้วเรารู้สึกจากข้างใน เออมันก็ถือเป็น
อืม
commitment เออพี่มาไม่ใช่เป็นเพราะให้เสียเงินขนาดนี้ต้องมา
อืม
คือพี่ถ้าพี่มาแล้วพี่ไม่รู้สึกดีขึ้นพี่ก็ไม่เอาแล้วขี้เกียจ
ด้วยเรี่ยวแรงด้วยสุขภาพที่มันกลับนะพี่
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากไหนพี่บอก
รามอินทรา
บอกนิดนึง
<laughs> รามอินทราขับรถมาแล้วถ้าเธอคิดดูจะไม่ได้ขับรถมาตลอดนี่อยู่แวบมา
ค่ะ
คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่กูจะขับได้ได้มามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะจริงๆพี่พี่ถ้าวันหยุดนี้พี่ไม่ขับรถนะ
อืม ค่ะ
ที่บ้านเขาขับขับมาแต่พี่พอดีวันนี้มาเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งมันเธอส่งนานเดี๋ยวมาบ่นฉันฉันขับของฉันมาเองดีกว่าเธอไปไหนก็ไปไม่สนดอกแล้วเราทำของเราไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ พี่พี่คิดว่าพี่ถือว่าไอ้ผลพลอยได้ที่พี่มาหาแล้วทำให้พี่รู้สึกไหล่พี่หาย หรือพี่รู้สึกผิวผิวพี่ดีขึ้นเออแล้วพี่ทำแล้วพี่รู้สึกเออพี่อยากมามันเป็น
อืม ค่ะ
result ที่ที่จูงใจพี่มามากกว่า
อ่า ด้วยสุขภาพด้วยผลที่ได้จากการฝังเข็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้านึกถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะแล้วให้พูดคำอะไรก็ได้สั้นๆออกมาจากใจจะพูดว่าไงคะ
พี่คิดว่าคุณจะไม่ผิดหวังถ้าตัดสินใจมาเพราะว่า เอออย่างที่บอกว่าบางครั้งเราหาทางออกอะไรไม่ได้แล้วเราป่วยเจ็บนู่นปวดนี่ไปนู่นไปนี่ลองมาแล้วไม่ไม่ได้แต่พอมาหาแล้วคือกับตัวเองรู้สึกว่ามันได้ผลฉะนั้นไม่ผิดหวังที่มา
อืมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ